นี่มันใจอ่อนชะมัด
เนี่ย
แต่ข้าเพิ่งจะกินไปเองนะ
หม่อมฉันก็ไม่แน่ใจนะเพคะ
หืม
อย่าเสวยนะเพคะ สิ่งนี้ ใช้กับผิวเพคะ <laughs> นี่แหละวิธีที่ทำให้ใครมาแทนที่ฉันไม่ได้ ตั้งแต่เคฟู้ดเย็นเคบิวตี้ อากาศเหมาะจะตากเมล็ดชะมัด <laughs> อืม